กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมนี่ปะ เดี๋ยววันนี้นะเรามาเจอกันในนามเซลต้นคอกซิ่งครับคุณผู้ชม <laughs> มีหลายฉายาเหลือเกินแล้วแต่ลูกค้าจะตั้งให้นะ <laughs> นะครับผมบางคนก็บางทีลูกค้าบางท่านโทรมาก็กราบมาเลยเชียวใช่ไหมแสดงว่าแบบเป็นตัวตนของผมไปแล้วใช่ไหม นะเดี๋ยวผมจอดรถก่อนมาเดี๋ยววันนี้พามาดูครับลูกค้าคันนี้นะเจ้าของคันนี้จากจังหวัด อ่าระยองนะครับคุณผู้ชมจากจังหวัดระยองนะก็ต้องบอกว่าสเต็ปเนี้ยให้เป็นสเต็ปแบบเริ่มต้นสำหรับห้าตันที่เซลล์ต้นจะทำให้ลูกค้าเลยละกันนะครับแต่ต้องบอกว่า ไม่เกี่ยวกับล้อนะคุณผู้ชม ไม่เกี่ยวกับล้อล้อเนี่ยคุณผู้ชมเลือกได้แต่หมายถึงแบบสเต็ปโดยรวมอย่างเช่นการจัดทรงการจัดช่วงล่างต่างๆนะครับถือว่าคันนี้เป็นสเต็ปเบื้องต้นเลยละกัน นะครับก็สำหรับคันนี้นะครับตัวรถที่เรามาทำนะครับเป็นรถตอนเดียวสีบรอนซ์เงินครับคุณผู้ชมนี่เป็นรถตอนเดียวสีบรอนซ์เงินนะราคารถจริงๆเนี่ยถ้าเราดูตามใบราคานะครับ หกแสนห้าพัน อันนั้นคือราคาปกติ แต่ถ้าเราเอาสีบรอนซ์เงินหรือสีเทาแลมโบ นะครับเพิ่มอีก เจ็ดพัน ก็คือเป็นคันนี้อย่างเช่นคันนี้ราคารถ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ สิ่งที่ท่านจะได้ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือดัดแปลงเพิ่มในในด้านของข้างหน้านะครับก็ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าสีดำตัดเทานะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับมีช่อง สำหรับรองรับไฟตัดหมอกได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ถ้าด้านหน้าสเต็ปแบบนี้ นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับคุณผู้ชมคันนี้เป็น ดี วัน เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมแต่อย่างที่เซลต้นบอกนะครับล้อตัวนี้ก็ถ้าใครชอบ Lenso นะครับจริงๆเรามีหลายตัวให้เลือกนะ สำหรับ ล้อหน้าก็ ดี วัน เอส อาร์ เอส แอล เลือกได้ทั้งหมดนะครับ โหลดหน้านะครับคันนี้มีโหลดหน้าจัดทรงทำเป็นข้างหน้าเนี่ยทำเป็นสตัดปรับเกลียวนะครับใส่น็อตม่วง นะครับข้อเบรกแดงนะครับแล้วก็เบลอยางคันนี้จะเป็นสอง สาม ห้า ห้าสิบขอบสิบแปดนะครับถ้าเราดูทรงนะครับดูทรงคันนี้นะน่าจะกดนิดๆแต่ถามว่ากดแบบขี้เหร่ไหมผมว่าไม่นะ มันดูสวยนะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณผู้ชมดูดูแนวตัวนี้ขนานตรงเนี้ยเส้นข้างล่างกับพื้นเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะไม่ได้ถือว่าตูดโด่งเยอะนะครับถ้าทรงแบบนี้ก็ถ้าเป็นรถซิ่งนี่ก็ก็สวยนะนะครับแต่อย่างเงี้ยผมว่าสวยเลยแล้วก็คันนี้ คือต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยเราย้ายหูแหนบให้ด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปดูช่วงล่างเดี๋ยวดูตัวคอกก่อน สำหรับคันนี้นะครับใส่เป็นคอกของงานช่างบึ้งราชบุรีนะฮะคุณผู้ชมนี่ นะครับตรงด้านบนหัวเนี่ยเป็นเลสนะครับแซมเลสเข้ามาเพื่อให้ลวดลายสวยงามแต่ตัวชั้นเนี่ยตรงเนี้ยที่เอาไว้รับน้ำหนักบรรทุกเนี่ยก็เป็นแป๊บประปานะ นี่เป็นแป๊บประปานะครับเรียงขึ้นไปเรียงขึ้นไปเรียงขึ้นไปนะ ความสูงของคอกนะครับ ถ้านะครับอยากไม่รอนานไม่ต้องสั่ง ก็เรียกได้ว่าหลายๆร้านยึดเป็นมาตรฐานก็คือเมตรสามสิบห้าหรือสิบชั้นครึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นสิบชั้นขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติบางคนบอกว่าอยากได้อีกชั้นหนึ่งเท่ากับเมตรสี่สิบห้าเราทำให้ได้นะหรือว่าบางทีอาจจะไม่ต้องรอบางทีสั่งไปปุ๊บอาจจะมีเลยก็ได้แต่แบบนี้คือจะค่อนข้างแน่นอนว่าของมีเลยนะครับ นี่ที่เหยียบนะครับ เป็นเลสเหมือนกันนะครับแล้วก็เหล็กสับท้ายนะครับจะมีมาให้ทั้งหมดสี่ตัวสำหรับคอกเมตรสามสิบห้านะก็เป็นเหมือนเดิมครับแป๊บประปา เติมด้วยเลสนะครับ ฉากฝาท้ายนะครับมีมาให้พร้อมกรล็อกสแตนเลสนะฮะคุณผู้ชมนะครับโซ่เอาไว้คล้องตัวกระบะเวลาที่ขึ้นของนะครับมีมาให้ นะก็สำหรับตัวคอกบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะครับก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นแบบมาตรฐานนะแต่ถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยผมต้องไปเพิ่มตรงนี้เพราะผมเคยใช้แบบนี้อันนั้นอาจจะไปเพิ่มแต่ถ้ามาตรฐานที่ทุกคนจะได้ถ้าไม่สั่งผมเพิ่มนะ ก็จะได้คอกลักษณะแบบนี้ นะครับแบบนี้เลย นะครับ ในส่วนของตัวล้อหลังนะฮะคุณผู้ชมคันนี้ลูกค้าคือบอกว่าในเมื่อผมเลือกแม็กหน้า Lenso แล้วผมก็เลยอยากได้ แม็กหลังเป็น Lenso ด้วยนะครับมันจะได้เหมือนกัน นะครับ เพลาลอยโปรนะครับเลือกทำสีได้อย่างคันนี้ก็เลือกสีม่วงนะ นะฮะก็เลือกสีม่วงก็สวยไปแบบหวานๆดีนะฮะยางขอบสิบห้าเป็นเบอร์ยางสองสองห้าเจ็ดห้ามิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สองนะครับคุณผู้ชมส่วนคันนี้แน่นอนครับมีดามกระบะมาเรียบร้อย ดามบนดามล่างครับ นะฮะแต่บนมองไม่เห็นแล้วกระบะ liner มันคลุมไปแล้วนะฮะเราก็มีดามบนดามล่างมาให้แล้วก็นี่ฮะย้ายหูแนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วครับคุณผู้ชม เพื่อให้มันเข้าทรงแล้วก็ขับดีนะครับถามว่าแบบนี้ อ่าขับหนึบดีไหมผมก็ว่าดีนะ นะครับหนึบดีนะใช้ได้เลย นะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะฮะคุณผู้ชมนี่ก็มีชุดโช้คไขว้คู่หนึ่งตรงคู่หนึ่งนะครับเป็นโช้คสีม่วงนะฮะมีอาแหนบยี่สิบมิลใส่มาให้ข้างละห้าตัวนะครับแล้วก็นี่มีสกีมาให้คือต้องบอกว่าเซตเนี้ยครับคุณผู้ชม ผมตั้งเป็นเซตมาตรฐานสำหรับห้าตันสำหรับตัวผมเองนะ ไม่ใช่มาตรฐานสำหรับอาเซลคนอื่นนะคือถ้าใครอยากได้ห้าตันเนี่ย มาทีแรกผมจะเสนอเซตนี้ให้เลย นะครับในส่วนของช่วงล่าง ในส่วนของตัวคอกในส่วนของดามกระบะในส่วนของเพลาในส่วนของ อ่าล้อแม็กหน้าหลังอะไรพวกนี้นะครับแต่ต้องบอกงี้นะครับถ้าท่านจะกำหนดเองผมยินดีนะครับยินดีที่จะให้ท่านกำหนดเลยเพราะเผื่อท่านเคยใช้แบบไหนเซลต้นทำให้แบบนั้นครับลูกค้านะแต่ในส่วนของล้อหลังนะครับ เลือกได้นะ ว่าจะเอาเป็นกระทะหรือเป็นแม็ก ล้อหน้าก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นแม็กหรือเป็นกระทะนะครับเพลาลอยเลือกยี่ห้อได้ล้อหลังเลือกยี่ห้อได้ล้อหน้าเลือกยี่ห้อได้ ขนาดแหนบเลือกได้นะครับเลือกจริงๆแล้วต้องบอกว่าเลือกได้หมดนะครับเหมือนแบบ สั่งเป็นชิ้นๆกันไปเลยทีเดียวนะแต่ถ้าสมมุติว่าบางคนบอกว่าเอ้ยผมเพิ่งเคยซื้อคันแรกอาจจะยังไม่ได้รู้ข้อมูลนะครับรับรองครับผมก็ ไม่มีต้มลูกค้าแน่นอนนะครับคุณผู้ชมคือผมก็จะจัดเซตแบบนี้ให้แหละแล้วก็ให้ท่านเลือกล้อเอาว่าอยากได้ล้อแบบไหนแค่นั้นเองส่วนช่วงล่างคือผมก็จะทำยี่สิบมิลให้ท่านเลยนะครับเพื่อที่เอาไปใช้งานแล้วจะได้จบ นะฮะไม่ต้องทำเพิ่มเติมอีกนะครับ นี่ แต่ถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยผมอยากได้แหนบเบอร์เล็กแต่ใส่จำนวนเยอะผมก็ทำให้ได้นะทำได้หมดนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าผมจะ fix ทุกอย่างนะฮะ นี่พวงมาลัย power นะครับเครื่องเล่นเครื่องเสียงนะครับเป็นหนึ่งดินใส่ ยู เอส บี ใส่แผ่น ซี ดี อะไรพวกนี้ได้นะครับ ลักษณะกุญแจตอนเดียวของเรายังเป็นแบบนี้อยู่นะยังไม่ได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับคุณผู้ชมนะ นี่สวยๆเลย นะครับเผื่อท่านใดแบบว่า อยากได้ไปใช้งานนะนะครับเซลล์ต้นยินดีนะครับให้คำปรึกษาทุกท่านเลยแล้วก็อยากได้ step ประมาณไหนถ้าจะไม่เอาห้าตันไม่อยากเสียของค่าของแต่งเยอะก็บอกได้ นะครับกำหนดมาเลยนะครับอย่างตอนนี้นะครับในเรื่องของการดาวเนี่ยก็ดาวอยู่ประมาณ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมพร้อมช่วงล่างแน่นๆแบบนี้เลยนะครับอย่างที่บอกว่ารายละเอียดของผม บอกเบอร์แหนบหมดนะผมจะไม่ได้บอกแค่ว่าเฮ้ย อ่าทำ step แบบนี้มีของแบบนี้แบบนี้แต่ไม่ได้บอกขนาดคือผมบอกขนาดหมดนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกครับว่าอ่าราคามันขึ้นอยู่กับของที่ใส่นะครับแต่ใจผมก็คือถ้าท่านสู้ไหวก็อยากทำให้จบทีเดียวเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไปเสียเงินเพิ่มอะไรพวกนี้อีกเนาะ นะครับโอเคครับผมก็ผมอยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะถ้าใครสนใจอยากทักหาผมนะก็พิมพ์ใน Facebook เลยว่าเซลต้นอีซูซุโคราชแล้วดูเสื้อรูปโปรไฟล์ให้เป็นสีเทานะครับทักมาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาครับผมสวัสดีครับ